ถ้าอู้ถึงบริบทเชิงพื้นที่ต่างภาคเหนือ ในส่วนที่เฮาเคยประสบมาก็จะมีปัญหาเรื่องของน้ำและฝุ่นควัน PM 2.5 ที่เฮาจะต้องมีการบริหารจัดการแล้วก็หาแนวทางในการแก้ไขกันกู้ปีเลยนะเจ้า ประเด็นที่อู้จ๋าสนทนาในวันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจุดความร้อนแล้วก็ PM 2.5 เจ้า วันนี้เราจะมาอู้กันในเรื่องของการจัดการเศษวัสดุทางการเกษตรเพื่อลดจุดความร้อนและ PM 2.5 ด้วยสัตว์เศรษฐกิจ รายละเอียดจะน่าสนใจมองใด วันนี้เราจะได้อู้จ๋ากับผู้ร่วมรายการของเขาสองท่านด้วยกัน ขอแนะนำท่านแรกเลยนะเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมนตรีปัญญาทอง รองคณบดีคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเจียงใหม่
ครับ
และแหมหนึ่งท่านนะเจ้า เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ สัตวแพทย์หญิงดรพัชรพรตาดี อาจารย์ประจำคณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ สวัสดีทั้งสองท่านนะเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการเจ้านี่ตีภาคเหนือเจ้าอู้ถึงจื่อของโครงการเนาะเขาจะคุ้นหูกันซ้ำเตือมันก็จะไปจับหมอกกับโครงการอื่นๆแหมตัวอย่างเงี้ยเจ้าแต่ว่าอันนี้มันสะดุดหูอยู่อย่างหนึ่งคือ การลดจุด ความร้อนด้วยการ นำสัตว์เศรษฐกิจเนี่ยมาลดจุดความร้อน มันยะด้วยอะอย่างจะใดเจ้า
ครับ ก็จริงๆเนี่ยต้องเล่าแบบนี้ครับคือว่าเรื่องของสัตว์เศรษฐกิจเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่า มันถือว่าเป็นแหล่งอาหารโปรตีนเนาะ
เจ้า
ทีนี้เนี่ยเวลาเราจะเข้าไปปรับเปลี่ยนในเรื่องของ การทำการเกษตรนะครับ ของชาวบ้านนะครับหรือของเกษตรกรเนี่ยนะครับ
เจ้า
อันนึงเลยก็คือว่าระยะเวลาในการปรับเปลี่ยนเนี่ยนะครับมันอาจจะใช้เวลาเมินนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะ ช่วยชดเชยนะครับในช่วงที่เปิ้ลกำลังปรับเปลี่ยนเนี่ยนะครับ
เจ้า
ตัวสัตว์เศรษฐกิจเนี่ยนะครับบ่ว่าจะเป็นเรื่องของไก่เรื่องของหมูนะครับ
เจ้า
ก็จะสามารถเข้าไปช่วยชดเชยในช่วงเวลาที่เปิ้ลกำลังปรับเปลี่ยน นะครับเพื่อที่ว่าไม่ใช่ว่าเฮาให้เปิ้ลเปลี่ยน
อืม
แต่ว่าเปิ้ลก็บ่ฮู้ว่าจะเอารายได้มาจากไหนในการปรับเปลี่ยน
อ๋
แม่น
นะครับผม
อเจ้า เจ้า
ก็คือ ในการปรับเปลี่ยนเนี่ยมันจะใช้ระยะเวลา สมมติว่าอย่างในพื้นที่ที่อาจารย์ดูแลเนาะก็จะเป็นเจียงไฮ้
เจ้า
ถึงแม้ว่าอยู่เจียงไฮ้แต่ว่าอากาศถ้าเกิดมันมีการเผามันก็แพร่มาเจียงใหม่เหมือนกัน
แม่นก็เป็นฝุ่นควันข้ามแดนไปเจ้า
ส่วน เจ้าส่วนอาจารย์เอกก็จะเป็นพื้นที่เชียงใหม่
เจ้า
ของเฮาก็คือในช่วงปรับเปลี่ยนเนี่ยเฮาก็จะมีการเลี้ยงสัตว์ แล้วก็อย่างอาจารย์เอกนี่ก็จะเป็น หมูหรือไก่ของเจียงไฮ้ก็จะเป็นไก่กระดูกดำ
เจ้า อื
แต่ว่าเฮาก็จะมี
ม
การปรับเปลี่ยนเนี่ยก็คือการปรับเปลี่ยนต้องใช้เวลาในระยะยาวแต่มันจะปรับเปลี่ยนเป็นปลูกอย่างอื่นเดี๋ยวเฮามาว่ากันว่าปลูกอะไรอย่าง
เจ้า
มันจะใช้เวลาหน่อยแต่ว่ามันจะมีอีกแนวทางหนึ่งก็คือ เอาเศษที่มันจะต้องเผา
เจ้า
มาแปรรูปเป็นทำอย่างอื่น เช่น วัสดุปูรอง หรือเป็นทำอาหาร
อืม
โคที่มีคุณภาพสูงลดการเผาอะเจ้า
อืม เจ้ากำนี้ได้ยินกำแต่กี้อาจ หลายๆท่านอาจจะสงสัยแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันคือกำเนี่ยช่วงระยะเวลาปรับเปลี่ยนคือช่วงเวลาอะหยังจะใดเจ้า
คือจริงๆผมเล่าอย่างนี้ครับ <coughs> ปัญหาเรื่องของ PM 2.5 เนาะมันก็เริ่มมาจากการเผา
เจ้า
นะครับซึ่งการเผาเนี่ยมันจะมีอยู่2พื้นที่ก็คือการเผาในพื้นที่การทำการเกษตรกับการเผาในพื้นที่ป่าซึ่งจริงๆมันก็อยู่ใกล้กันนะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เกษตรกรที่อยู่บนพื้นที่สูงเนี่ยแถวภาคเหนือเขาเนี่ยก็ทำการเกษตร
เจ้า
บนดอยอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น โดยส่วนใหญ่เนี่ยเปิ้ลก็จะทำพวกพืชเชิงเดี่ยวการปลูกพืชเชิงเดี่ยวถ้าจะยกตัวอย่างอย่างเช่นพวกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับพอหลังจากปลูกเสร็จ
เจ้า แม่น
นะครับโดยกระบวนการของเปิ้ลนะครับเปิ้ลก็จะต้องทำการเคลียร์พื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายสุดก็คือเผา
อืม เจ้า
นะครับเพราะฉะนั้นไฟมันก็เกิดขึ้นควันก็เกิดขึ้นแล้วมันก็ลามเข้าไปในป่าหรือบางทีอาจจะมีการเผาที่เกิดขึ้นในป่า
อืม
นะครับไฟจากป่าก็ลามเข้ามาในพื้นที่เกษตรมันก็จะมีความสัมพันธ์กันนะครับทีนี้พอโครงการของตังมช.หรือตังแม่โจ้เนี่ยเข้าไปนะครับเขาก็พยายามอยากจะปรับเปลี่ยนวิธีตรงนี้นะครับจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนี่ย
เจ้า เจ้า
ให้มาทำอย่างอื่นที่มันไม่ต้องเผา
แม่น
นะครับอย่างเช่นอาจจะปลูกไม้ยืนต้น
อืม
นะครับปลูกไม้ผลปลูกกาแฟเลี้ยงสัตว์นะครับทีเนี้ยไอ้ช่วงที่กำลังปรับเปลี่ยนเนี่ยนะครับช่วงที่กำลังปรับเปลี่ยนเนี่ยมันใช้ระยะเวลานะครับอย่างเช่นปลูกไม้ผลก็ต้องใช้เวลาประมาณ3ปี4ปีเป็นอย่างน้อย
เจ้า
แม่น
นะครับปลูกกาแฟนี่ก็เป็นหลักปีเหมือนกัน
แม่น
2-3 ปี
นะครับเพราะฉะนั้นช่วงที่มันกำลังปรับเปลี่ยนเนี่ยนะครับเรื่องของสัตว์เศรษฐกิจที่เข้าไปนะครับบอกว่าจะเป็นการเลี้ยงไก่ไข่ไก่เนื้อไก่พื้นเมืองไก่กระดูกดำมันใช้เวลาสั้นๆนะครับ
ค่ะ
เจ้า
เป็นหลักเดือนเพราะฉะนั้นในช่วงเนี้ยที่เปิ้ลกำลังรอผลผลิตของต้นไม้เนี่ยนะครับเปิ้ลก็จะมีรายได้หรือว่ามีแหล่งอาหารจากการเลี้ยงสัตว์
อื
อันนี้คือ
ม
หัวใจสำคัญของการเข้าไปปรับเปลี่ยนแล้วทำให้เปิ้ลอยู่ได้ครับผม
เจ้า อันนี้ก็คือเป็นการปรับเปลี่ยนในระยะสั้นตียั่งยืน
ถูกต้องครับ
ขอนิยามกำ
เจ้า
ครับ
สั้นๆจะอีคุณผู้ชมจะได้เข้าใจ
แม่นเจ้า
เพราะว่าเรื่องของฝุ่นควัน PM 2.5 ยังเปิ่นบอกว่าประกาศงดการเผาเนี่ยซ้ำเตือเฮา5เดือนก่อนว่าจะกึ่งปีละ
ใช่ ใช่
รายได้และมีเปิ้นบ่มีเปิ้นก็
เจ้า เจ้า
ถูกต้อง
ต้องทำมาหากินแม่นก็เจ้าโดยเฉพาะ
ครับถูกต้องครับ
ปีน้องตีอยู่ในพื้นที่สูงก็ปฏิเสธบ่ได้ละเปิ้นก็จะเอาจะได้ละกับพืชเชิงเดียวตีมันใจระยะเวลาสั้นการเก็บเกี่ยวรวดเร็ว
อืม
ครับ
ได้สตางค์เร็วเพราะเฮาต้องอยู่ต้องกินวิธีการนำสัตว์เศรษฐกิจเข้าไปจ่วยในส่วนเนี่ยเจ้าตะกี้ได้ยินว่ามีพื้นที่ของเจียงไฮ้แล้วก็พื้นที่ของจังหวัดเจียงใหม่พื้นที่โดยหลักถึง2ตีเนี่ยอาจารย์ถึงสองท่านบุกไปตีไหน แล้วก็พิจารณาพื้นที่ไหนในการเอาโครงการเข้าไปดำเนินการเจ้า
เดี๋ยวเจียงไฮ้ก่อนก็ได้ครับ
เจียงไฮ้ก็เราจะดูสถิติของฮอตสปอต3อันดับแรกก่อน
เจ้า
ก็จะมีพื้นที่ที่ดูแลเนี่ยก็จะมีในส่วนของอำเภอเวียงป่าเป้ามีอยู่2ตำบลที่เราเริ่ม kick off ก่อนเนาะก็คือ ตำบลบ้านโป่งแล้วก็ตำบลป่างิ้วในอำเภอเวียงป่าเป้าแล้วก็อำเภอแม่สวยตำบลป่าแดดเจ้าแล้วก็ในส่วนของในอำเภอเมืองก็คือตำบลแม่ยาวเจ้าจะมีอยู่4พื้นที่ที่เรายังเริ่มเข้าไปก่อนใน step แรกเจ้า
เจ้าเฮาวัดจากตัวสถิติจุดฮอตสปอต <coughs> ที่มันเกิดหนักขึ้นในช่วงสถิติปีที่ผ่านๆมา
เจ้าแล้วก็เป็นบริเวณที่มีการปลูก พืชอาหารสัตว์หนัก
อื
เจ้ามันก็จะมีจุด
ม
ครับ
ฮอตสปอตหนัก
อันนี้ก็คือลองปู่ตางก่อนนำรองก่อนว่าในพื้นที่เนี่ยเป็นจะไดนะเจ้าเนาะ
เจ้า เจ้า
ครับ
ตั้งเจียงใหม่ละเจ้า
ใช้หลักการเดียวกันครับก็คือของเจียงใหม่เนี่ยจะทำที่อำเภอเชียงดาวแล้วก็อำเภอฮอดนะครับอำเภอเชียงดาวก็3ตำบลครับตำบลเชียงดาวตำบลแม่นะตำบลปิงโค้ง
เจ้า
นะครับอำเภอฮอดก็มี3ตำบลครับบ้านตาลบ่อหลวงบ่อสลีซึ่งก็ดูหลักการเดียวกันเลยก็คือการเกิดจุดความร้อน
อืม เจ้า อืม
นะครับที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่แหมอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะโฟกัสในเรื่องของ
เจ้า
อำเภอหรือว่าตำบลที่อยู่ในพื้นที่สูงตัวเอง นะครับเพราะว่า
อ๋อ
เราอย่างที่เราทราบเนาะว่าในเรื่องของการปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนี่ยนะครับ
เจ้า
ที่อาจจะเป็นปัญหาทำให้เกิดฝุ่นควันเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ที่มันอยู่บนพื้นที่สูง
เจ้า
ครับผม
กำนี้ถ้าโครงการตัวนี้ก่อนที่จะลงไปเนี่ยเขาต้องมีการวิจัยกันก่อนว่าถ้าโครงการดำเนินการแล้วเสร็จหรือเสร็จสิ้นหรือว่ามาช่วงสัก <coughs> กึ่งหนึ่งของงานวิจัยหรือโครงการเนี่ยมันจะต้องมีตัวเลขในการลดค่าฝุ่น PM 2.5 ตั้งเป้าไว้ก่อนเจ้าว่าจากเดิมเนี่ยมันมีอยู่ต่อใดแล้วมันจะลดลงไปต่อใดถ้านำโครงการเรื่องของสัตว์เศรษฐกิจเข้าไปขับเคลื่อน
ครับ เชียงดาว
ลดไป 10% เจ้า
10%
ครับผม
เจ้าสี่
จากทั้งหมด
จากทั้งหมดพันกว่าจุดอ่ะเจ้า
พันกว่าจุดก็จะลดไป 10% เจ้าอันนี้คือสถิติที่เขาคาดการณ์กันไว้
เจ้า เจ้าอืม
ใช่ครับ
ก็ถือว่าก็ดูในจำนวนที่แบบพับได้อยู่นะ
ใช่ครับแต่
เจ้า
10% ดูเหมือนไม่เยอะ
ครับ
แต่ถ้าในภาพรวมมันก็เยอะ
แต่จริงๆมันจะส่งผลแหมอันหนึ่งก็คือว่าเรื่องของจำนวนวันที่ค่า PM 2.5 เกินมาตรฐาน นะครับ
อ๋อ
ปกติเนี่ยมันจะมีค่ามาตรฐานของความอันตรายของค่า PM เนาะ
แม่นเจ้า
ค่ะ
นะครับ อันเนี้ยจริงๆมันเป็นภาพใหญ่ก็คือเป็นตัวชี้วัดเชิงกลยุทธ์ของแผนใหญ่เลยก็คือ จะพยายามลดจำนวนวันที่ค่าฝุ่น PM 2.5 เกินมาตรฐานเนี่ยให้เหลือน้อยกว่า50วันต่อปี
อืม
นะครับซึ่งอันนี้มันก็จะส่งผลต่อในเรื่องของสุขภาพของคนตัวเอง
ใช่
นะครับ
ท้าทายนะเจ้า
ท้าทายครับ
ท้าทายท้าทายเพราะว่าตัวเลขที่ผ่านๆมาเนี่ยมันค่อนข้างทะลุทะลวงต้อง
ท้าทาย
ใช่ครับใช่ใช่
ยอมรับตรงๆเลยว่าอุ้ยถ้าเกิดค่ะจุดสีแดงฝุ่นควัน PM 2.5 ตีมีผลกระทบต่อสุขภาพหรือที่เขาฮ้องว่าสีแดงสีแดงกันเนี่ย
ใช่ครับ
มันทะลุทะลวงมันบ่ใจกับ50วันนะนับเป็นวันนะ
ใช่ ใช่นับเป็นวันครับ
ใช่
เป็นวันเลยเนี่ยคือจุดพีคบางเตือนเนี่ยทะลุทะลวงไปปุ่น60วัน70วันก็มีนะเจ้าเนาะ
ใช่ครับใช่
ทีนี้เจ้าถ้าผลของการดำเนินโครงการน่ะแต่อาจารย์ทั้งสองท่านหันแนวทางในเรื่องของความยั่งยืนจะได้แน่นอนว่าความยั่งยืนหน้าตัวเนี้ยต้องเป็นเรื่องความยั่งยืนทางปากท้อง
ค่ะ
แล้วก็ต้องเป็นของชุมชนตัวเองเพราะเขาบ่สามารถที่จะลงพื้นที่ไปแล้วเขาไปเลือกบ้านเนี่ยบ้านเดียวบ่ได้
ใช่
มันก็ต้องเป็นทั้งชุมชนที่ต้ององค์คาพยพไปตัวกันอย่างเงี้ยเจ้ามันมีความท้าทายความยากง่ายในเรื่องนี้ตัว
ค่ะ
ครับจริงจริงๆเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะครับหรือเรื่องของการทำให้ เกษตรกรหรือชาวบ้านเนี่ยนะครับจะทำในสิ่งที่เราพยายามเข้าไป ส่งเสริมหรือช่วยเหลือเนี่ยนะครับแล้วเกิดความยั่งยืนอันดับแรกเลยจะปรับเปลี่ยนอะไรก็ตามเนี่ยนะครับท้องต้องอิ่มก่อน
อืม
นะครับท้องต้องอิ่มก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแรกเลยก็คือว่าสิ่งที่เราพยายามเข้าไปช่วยสนับสนุนส่งเสริมเนี่ยนะครับจะทำให้เขามีแหล่งอาหารก่อน
เจ้า
นะครับพอมีแหล่งอาหาร สิ่งที่มันขยับถัดมาก็คือเรื่องของรายได้นะครับที่เกิดจากการ ขายผลผลิต นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีอาหารมีรายได้นะครับแน่นอนมันจะตามมาด้วยความยั่งยืน
เจ้า
ค่ะ
นะครับทีนี้พอถามว่าแล้วมันจะขยายต่ออย่างไรนะครับ จริงๆมันเป็นเรื่องง่ายมากนะครับถ้าเรามีตัวอย่างมีต้นแบบ นะครับเป็นชุมชนต้นแบบหรือมีเกษตรกรต้นแบบมันก็จะเกิดการ ขยายไปเองโดยอัตโนมัตินะครับเพราะว่า
เจ้า
เวลาคนอื่นมาเห็นนะครับหรือเอาชุมชนต้นแบบเนี่ยนะครับไปเป็นตัวอย่างให้ชุมชนอื่นนะครับเปิ้ลก็อยากจะทำอยากจะเป็นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะขยายไปเรื่อยๆ
เจ้า
ค่ะ
อืม
คือเกริ่นก่อนแล้วกันนะคะเมื่อ ก่อนหน้านี้ค่ะก่อนหน้านี้ก็คือข้าวโพดถ้าเราได้สอบถามกับเจ้าบ้านเนี่ย จริงๆแล้วตกกิโลละ5 บาท
อืม
ยังมารวมค่าต้นทุนขนส่ง
เก็บเกี่ยว
เก็บเกี่ยวยังมารวมเลยจะเหลือกำไรน้อยมาก
เจ้า อืม
ก็เลยเจ้าบ้านก็เลยอยากจะปรับเปลี่ยนกันมาปลูกข้าวโพดละเจ้าบ้านก็ไม่ได้อยากปลูกเจ้าแต่ว่ามันมีทางเลือก
อืม อืม
ถูกต้องครับ
อืม
มันมีทางเลือก
คืออาจจะเป็นหนึ่งด้วยองค์ความรู้ที่เปิ่นมีมาแต่เดิม
เจ้า
ใช่
ก็ปู่ย่าตายายเขาปลูกจะอี้อ่ะก็ปลูกมาโดยตลอดปลูกแล้วมันก็ได้เงินด่วนเงินดีมาแต่
เจ้า มันได้ แม่นเจ้ามันได้เงินด่วนเลยอ่า
ตลอดจะอี้ ได้เงินด่วนแต่ถามว่าดีในอนาคตก็บ่ฮู้เลยว่าคำตอบนั้นมันดีอย่างไรแต่ถ้าเราเอาเนี่ยหน้าสถานการณ์เนี่ยว่ามันดีแน่ๆคือมันได้เงินด่วนจะอันเปิ่นก็เลยเนี่ยกันมาแบบเป็นวิถีชีวิต
อ่า เจ้า
ใช่
แม่น
กำเนี่ยการตีเอาโครงการเข้าไปแน่นอนว่ามันต้องปรับวิถีชีวิตเปิ่นที่เปิ่นมีมาเหมือนด้วยทัศนคติเดิมที่เปิ่นมีมาเปิ่นเนี่ยมาเป็น60-70 ปีแล้วอย่างพออายุพอจะ100 ปีมันเปลี่ยนแนวความคิดให้เปิ่นมาเป็นเจ้าหมูก็เฮาได้จะไดในการดำเนินโครงการก่อนอย่างเงี้ยเจ้าการเปิดใจตั้งแต่แรก
มันต้องเริ่มแบบแทรกซึมเข้าไปเจ้าแต่การแทรกซึมอยู่ๆเข้าไปเลย
อืม
เดี๋ยวเจ้าบ้านตกใจเนาะ
อะหยังจะได้นี่เนาะเจ้า
<laughs> เฮาก็มีหน่วยงานที่ช่วยเฮาอยู่หลายหน่วยงานที่เป็นเทศบาล
เจ้า
หรือผู้นำชุมชน
อืม เจ้า
พาเฮาเข้าไปหาเจ้าบ้าน เพราะว่าเปิ้นคลุกคลีกับชาวบ้านนักแม่นกับเจ้า
เจ้า
พอเฮาเข้าไปเราก็ใช้ ภาษาที่ง่าย แล้วก็ให้เปิ้นเล็งเห็นถึงความสำคัญว่าการปลูกข้าวโพด
เจ้า
มันมีรายได้เต้าอี้แต่ถ้า
อืม
เฮามี แต่ก่อนที่เปิ้นเฮาจะบอกทางเลือกเฮาให้เปิ้นเสนอเขาเรียกว่าเสนอความคิดหรือว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นพืชอื่นก่อนมาใจว่าเฮาเข้าไปบังคับให้เปิ้นเปลี่ยนเลย
เจ้า อาถามก่อน
เปิ้น ถามก่อนว่าอยากเปลี่ยนก่อ
เจ้า
เปิ้นก็บอกว่าอย่างเจียงไฮ้เปิ้นว่าอยากปลูกกาแฟ
อืม
ด้วยพื้นที่มันสูงกาแฟที่สามารถปลูกได้ก็คือเป็นถ้า700เมตรขึ้นไปก็จะเป็นพันธุ์อาราบิก้า
เจ้า เจ้า
เปิ้นก็อยากปลูกแล้วก็มีผู้นำชุมชน บางคนก็เริ่มปลูกแล้วเนี่ยค่ะ
อืมเจ้า
แล้วก็เฮาก็มีวิทยากรเข้าไป support แล้วก็ สอนวิธีการปลูกแล้วพร้อมมีตลาดให้โตย
อืม
แล้วกาแฟเนี่ยถ้าคิดเป็นราคากำไรมหาศาลมากกว่าข้าวโพดกิโลละ 5 บาท
แม่น แต่อาจจะต้องใจเวลาก็ต้องถามเปิ้นด้วยว่าเปิ้นพร้อมจะแลกเปลี่ยนกับเฮา
ใช่
ครับ
ก่อเนาะ
ใช่
จริงๆ หน่ <coughs> วยงานในพื้นที่นั่นแหละครับจะเป็น คนที่มีบทบาทสำคัญมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
ผู้นำชุมชนอบตอปทนะครับหรือหน่วยงานที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับ
เจ้า
การพัฒนาพื้นที่สูงนะครับอย่างเช่นสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงสวพสนะครับหรือแม้กระทั่งโครงการหลวงอะไรประมาณนี้นะครับที่อาจจะต้องขอความร่วมมือ
เจ้า เจ้า
นะครับในการ ทำโครงการนี้เพราะว่าตัวอาจารย์เนี่ยนะครับแน่นอนแหละระยะเวลาโครงการมันมีขอบเขตนะครับ
เจ้า
ใช่
แต่ตัวชาวบ้านหรือว่าตัว องค์กรหรือผู้นำชุมชนที่มันอยู่ในพื้นที่เนี่ยนะครับเปิ้นก็จะเป็นคนที่ช่วยดำเนินการต่อ
ต่อไปถ้า
เจ้า
ทำให้เกิดความยั่งยืนครับ
โครงการเฮา สำเร็จเสร็จสิ้นภายในระยะเวลากำหนดก็คือต้องดำเนินต่อไปได้ต่อถ้ามามีเฮา
<laughs> แน่นอนเจ้าถ้าแบบมีเขาก็ต้องมี generation ใหม่มาดำเนินการต่อไปเพราะว่ามันเป็นเรื่องการลดจุดความร้อนจุด
ค่ะ
hotspot แล้วก็ PM 2.5 ในระยะยาวแบบยั่งยืนนะเจ้าเนาะก็มีตะกี้ได้หันอาจารย์ทั้งสองท่านได้อู้ถึงบอกว่าตีเลี้ยงไก่ไก่เป็นสัตว์เศรษฐกิจมีตึงไก่มีตึงหมูมีตึงไก่กระดูกดำอะไรอย่างต่างๆเนี่ยเจ้าแล้วเมื่อเปรียบเทียบกับเรื่องของรายได้ข้าวโพดตะกี้บอกว่ากิโลละ 5 บาท
กิโลละ5 บาท
แล้วถ้าผันมาทำเรื่องของสัตว์เศรษฐกิจ ถ้าถัวเฉลี่ยแล้วรายได้ของเปิ่นจะมีการเพิ่มขึ้นหรือจะใดอย่างใดห้อง
อย่างสมมุติถ้าไก่กระดูกดำเนี่ยก็ เลี้ยงประมาณ3-4-5 เดือนก็ขายได้พอๆกับข้าวโพดเนาะ
อันนี้ถ้าเฮาว่า อย่างเดี๋ยวต้นปีหน้าฝุ่นควันน่าจะเริ่มมาแล้วก็คือตั้งเก้าเลี้ยงได้เลยตั้งแต่พฤศจิกานี่ก็ได้
เจ้า
พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาขายได้เลย
อืมเจ้าก็
อืม
ตกตั๋วละประมาณ550ถึง300 บาท
โอ้
กำไรก็ประมาณ100 60ถึง100 บาทต่อตั๋วก็เยอะกว่าข้าวโพดอันนี้เฉพาะสัตว์เศรษฐกิจนะจะยังมารวมพืชนะเจ้า
อ๋อ เจ้า อันนี้เฮาอู้ถึงเรื่องสัตว์เศรษฐกิจให้หันภาพก่อนถ้าเฮาว่าจะขายสักตั๋วหนึ่ง
อ่า อ่า อืม
ยังตั้งภาคเหนือนี่เป็นวิถีชีวิตอยู่แล้วเลี้ยงเจ้าตี่
ครับ
โอ
คืนบ้านให้ม่เนาะมีกินยำไก่
ครับ
อืม
หมู
ครับ
ก็ได้เหมือนกันนะเจ้าเนาะ
ได้เหมือนกันครับผม
บางทีนี่ก็ปลาขึ้นไป500ถึง1,000 บาทได้เลยไก่กระดูกดำอะเจ้าเพราะว่ามั้
โอ
นเป็นสัตว์ที่ มีมูลค่าแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระโดย
อ๋อเป็นสัตว์ที่ได้รับความนิยมของคนที่ฮักสุขภาพตัว
แม่นเจ้า
อยากจะมีอายุยืนยาวกินไก่ดำ
เจ้า เจ้า
ลดฝุ่นควันได้ตัว <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นคือขายคอนเซปต์แล้วมี
ประมาณนั้นเลยครับ
story ตัวนะ
<laughs> ครับ
บ่ใช่ว่าขายแบบว่าแค่ไก่ดำธรรมดา
เจ้า
ใช่
เอาไปกินไปถวายเจ้าตีบัดใจจะอั้นแต่กินก็คือดีกับ
ครับผม
ดีสุขภาพเจ้า
สุขภาพตัว กำนี้เจ้าเฮาหันภาพแล้วว่าผลตอบรับก็คือเรื่องของรายได้เปิ้นจะมีเพิ่มนักขึ้นถ้าหากว่าเปิ้นปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตจากการปลูกพืชเชิงเดียวที่มันจะเป็นการเพิ่มมลพิษทางอากาศนะเจ้าเนาะกำนี้เจ้าการดำเนินงานไปถึงจุดไหนแล้วและไอ้อย่างติบะเดียวเนี่ยถึง เปิ้นฮ้องว่าเป็นอุปสรรคที่คิดว่าเขาจะต้องพังทลายไปให้ได้สำหรับการดำเนินโครงการในเตือนี้
ครับจริงๆตอนนี้ก็ในส่วนของโครงการก็เริ่มมาประมาณ6เดือนละ
เจ้า
นะครับ ก็โดยส่วนใหญ่ชาวบ้านก็ตอบรับดีครับผม
อืม
อาจจะ ค่อยๆนะครับค่อยๆปรับเปลี่ยนนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตที่เปิ้นเคยทำมาหลักหลายๆสิบปีเนี่ย
เจ้า
ใช้เวลาแค่ปีหนึ่งเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่า
เจ้า
เรื่องของโครงการลดเรื่องของ PM 2.5 เนี่ยมันควรได้รับการสนับสนุน ในระยะยาวเช่นเดียวกัน
อืมเจ้า
นะครับเพราะว่าถ้าจะไปคือเปิ้นปรับเปลี่ยนแต่ว่าตัวโครงการมาแค่ปี2ปีแล้วอยากเห็นผลเลย ในระยะเวลารวดเร็วเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ยาก
เป็นเรื่องยากนะเจ้าพอจากอายุของคนตีอยู่เตอะเนาะ
ครับผม
เจ้า
เนาะแล้ว
<laughs>
การ
80 90อย่างปี2
ครับผม ครับ
การปรับ
ปีไปเปลี่ยนเปิ้นยาก
ยากเราก็ต้องอย่างในพื้นที่เชียงรายเนี่ยก็คือตอบรับดีเหมือนกันเจ้า
ครับ
อืมเจ้า
ชาวบ้านก็ยินดีที่จะปรับเปลี่ยนจริงๆแล้วชาวบ้านบนดอยนี่เปิ้นก็ไม่ได้อยากเผาไม่ได้อยากปลูกขนาดนั้น
อืม
ใช่
นะเจ้า
ปลาเปิ้นก็ฮักเหมือนกัน
เจ้าเปิ้นฮักป่าขนาดเพราะว่า
ครับ
เจ้า
ป่าก็คือบ้านของเปิ้นเจ้าบางตี้มันมีไฟฟ้าถ้าทำลายป่า
อืม
มันมีไฟฟ้าใช้พลังงานจากน้ำถ้าทำลายป่าก็เหมือนการตัดต้นน้ำ
แสง อืม
เปิ้นก็ฮักบ้านเปิ้นเหมือนกันแต่ว่าเปิ้นแค่มามีทางเลือก
เจ้า อืม
แต่ระยะเวลาในการปรับเปลี่ยนน่ะมันใช้เวลาแล้วในการที่จะต้องปรับเปลี่ยนในระยะยาวก็คือเปลี่ยนเป็นพืชชนิดอื่นมันก็ต้องใช้ระยะเวลาเช่นเดียวกันเจ้า
เจ้ามีแผนดีจะแบบขยายไปตีจังหวัดอื่นๆพื้นที่อื่นๆเพิ่มเติมก็เจ้าเพราะว่าตอนนี้เรามีพื้นที่ในการนำร่องอยู่แล้วเนาะเราจะได้แบบรับการสนับสนุนจากหน่วยงานในพ้องหรือหน่วยงานต่างๆเนี่ยกำลังพอรายการเจ้าหนี้ที่ภาคเหนือแล้วรู้สึกว่าเข้ามาในพื้นที่สักหน่อยได้กออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จะติดต่ออะไรอย่างกันจะได้พ้องเจ้า
ครับจริงจริงๆตัวโครงการเนี่ยนะครับก็ได้รับ การสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวชนะครับ
เจ้า
แล้วก็มีตัวโครงการ2ปีในเบื้องต้น
เจ้า
นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดหน่วยงานต่างๆสนใจนะครับแล้วก็อยากเข้ามาร่วมโครงการจริงๆก็สามารถติดต่อมาที่ หน่วยงานหลักที่นักวิจัยสังกัดก็คือคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับแล้วของอาจารย์
เจ้า
คณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีมหาลัยแม่โจ้ค่ะมหาวิทยาลัยแม่โจ้
เจ้า ตอนนี้เป็นผนึกกำลังกันละ
ค่ะ
walk in เข้าไปได้เลยไปถามเตอร์ว่าเอ๊ะจะเข้าร่วมโครงการเนี่ยย่าจะได้ติดต่ออาคารไหน
ครับ
ยินดี
ตึกไหน
ได้เลยครับ
ได้หมดเลยแม้แต่เรื่องของการขอความรู้
ยินดีค่ะ
ครับ
สุดท้ายนี่เจ้าอยากจะให้อาจารย์ทั้งสองท่านได้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่ยังมีแนวทางในการทำภาคการเกษตรแบบเดิมๆอยู่แน่นอนว่ามันสร้างรายได้เงินด่วนให้เปิ่นแต่มันกลับสร้างมลพิษทางอากาศฮือกับพี่น้องประชาชนกึ่งค่อนประเทศเลยอย่างเจ้าจะมีวิธีการแนะนำจะได้เปิ่นพ้องเจ้าในเรื่องของการปรับเปลี่ยนวิถี
ก็ ชาวบ้านก็มาต้องกังวลเนาะเราก็มี วิถีใหม่ที่จะลดการเผาในส่วนของ ซังหรือตอข้าวโพดเราอาจจะนำมาแปรรูปเป็นการเพิ่มมูลค่าของต้นข้าวโพดซังข้าวโพดเพื่อเป็นวัสดุปูรองหรือเป็นอาหารโคและนอกจากนี้เราก็ถึงแม้ว่าเรามาปลูกข้าวโพดเราก็ยังมีการส่งเสริมอาชีพที่ได้รายได้ที่ดีเช่นเดียวกันเช่นไก่กระดูกดำหรือว่าไก่ประดู่หางดำหรือหมูเนี่ยเจ้าก็ส่งเสริมอาชีพและสำหรับประชาชนที่อยากจะร่วมตัวก็ฝากสนับสนุนสินค้าหรือว่าผลผลิตของเกษตรกรที่เปิ้นพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนใหม่เพิ่มขึ้นค่ะ
เจ้าตั้งนั้น
ครับจริงๆเรื่องของฝุ่นควัน PM 2.5 เนี่ยมันมาได้เป็นเรื่องของเฉพาะประเทศเราเรื่องของภาคเหนือหรือเรื่องของจังหวัดละมันกลายเป็น เรื่องของโลกใบนี้นะครับซึ่งถ้าหากเราคิดว่าเราเป็น ประชาชนส่วนหนึ่งที่สามารถจะช่วยลดปัญหานี้ได้นะครับบอกว่าจะเป็นทางใดทางหนึ่งก็ตามเราอาจจะไม่ใช่เกษตรกรที่เผาในพื้นที่นะครับเราเป็นชาวบ้านธรรมดาที่อาจจะเผาขยะอย่างประมาณนี้นะครับเราก็อาจจะมองว่า เราอาจจะเป็นสาเหตุหรือส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดฝุ่นควัน PM 2.5 เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดช่วยกันลดในเรื่องของการเผา เรื่องของฝุ่นควันเนี่ยมันก็จะลดลงครับ
เจ้าโอ้แต่นี่บ่ได้มาอู้ไปเลยไปเลยนะเจ้า ใครมีข้อสอบถามเพิ่มเติมไปได้เลยตีคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่รวมถึงตตีหมอแม่โจ้ก็คือคณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีได้โดยเช่นเดียวกันเข้าไปสอบถามกันได้วันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านที่เข้ามาร่วมอู้จ๋าในวันนี้นะเจ้าขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมเจ้าเดี๋ยวช่วงนี้เฮาย่างกันก่อนสักกำนะเจ้าช่วงหน้าก็มาติดตามความน่าสนใจในช่วงใต้ของรายการเจ้าหนี้ที่ภาคเหนือกันต่อเจ้า